สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ข้าวเจ้าเดินทางาออกจากนาครราชสีมา,าสิมุง่งนาไปจังหวัดสระบุรีท่านผู้ชมแลนอยู่ตามเส้นทางมีรภาพทางหลวงแห่งชาติ ไมายเลขสองนาะการสัญจรก็คล่องตัวดีอยู่นะมนี่นะนะนาออากาศก็ดีเนาะอากาศแดดก้าสมควอรอนะนะอ่อนโดนกระแลนโบลายปันได้ทำซุ้มเนาะอาจจะเป็นพอเป็นวันเสาร์นาะคนส่วนหลายเป็น ไปวันน,นนอกวันนาไปเที่ยวตามจังหวดัดเนาะส่วนเข้าไปกรุงเทพมานครดูวัสระรรสบุรีนี่บ่คอยมีรถล,ลายปันใดเนทางสมนี่ละเบิ่งไปตามถน,นนนี่ละครับเจ้าก็ว่าไปตามน้ำกันเห็นน้ำกันน,กน,นี่แหละก็ว่าไปน้ำเผยแพ่ไปน้ำทางสมเพื่อให้อันนได้เห็นน้ำกันได้หูน้ำกันเนาะทางสมส่วนลายไปทางสม ตางประเทศเมื่วานก็คนนอกสกกล้าวก็คือคนไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศทั้งปู่อยโอกาสได้มาเนาะเยียบยามสบกลาวก็คือประเทศไทยเป็นเวลาหลายปีสมควรก็สองปีสามปีแล้วเนาะเพราะว่าเนื่องจากสถานาก,าการณ์การระบาดโควิดเก้า ไปยเฮติแต่ละประเทศได้ปีดประเทศตัวเองการไปมหาสู่กันเมื่อก่อนได้ยู่แต่เมันก่อนลำบากต้องมีเอกสาร,รยังยืนการอาักยาวักแสงแล้วก็ถึงคือยังยืนอนุมาตจากโรงพยาบาลต่างๆเอ,อ,อ,อกสารนาะหลายอย่างจึงคอัยเฮต้การเดินทางของบวาใจนักท่องเที่ยวหรือว่า,าวน้นานะ โลกคืออยากมาประเทศไทยก็คืออยากมาศพหขือแล้วโดยผ่านประเทศไทยนี่นะน้ำบากบเห็นเนาะว่าเนาะประเทศไทยเพิ่น,นได้มีการพัฒน,นาในระยะสองปีกวามาันี่ขนาะดไปฮอดใส่แล้วเจ้าก่แเปนว่ามาลงคลิปให้คอามปพี่น้องท่านผู้ชมได้เบิง้ง ได้เห็นน้ำกันเนาะมือนี้ก็มแมนนุมูลเสาวันที่19เนาะเดือนมีนานีล่ะปี212กับการสิพอ่อวันปีใหม่ลาวแล้วก็คือวันสงการของไทยเนะเาะาเบิ่งไปฮันบุซุมเส้นทาง มิตรภาพพังหลวงหมายเลขสองการแรนลนรถก็เป็นคล่องตัว,วด,ดีบมมีรถตีกับมีอยู่แบบที่ว่าแลนน้นำข้นกับไปยังสิ่นเหล่านั้คือว่าแลนได้สะดวกสบายเขาก็แลนบ่พอไวเนาะเราบ่าอเกินร้อยเนาะแลนนี่เนาะประมาณเก้าสิบห้าร้อยเนาะู้ซมเนี่ยนะให้ผู้สมได้เบิ้งไปน้ำกันสิ่งเหล่านี้ก็เห็น โดยทั้งน,านาั้นนะพุะน่นล้วแม่นนอกอันอัน,อน,อน,อนกังหันไฟฟ้ากังหันนอกกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้านอกของอันน่ะนอกของไฟพลิตแท้แล้วเทิงจอมภูเขาพุนเดอร์แมนสูงเลยหลายกังหันหรือว่าสามารถพอลมแถวนี้มันแหง้งมันมันแหง้งนอกมันขาด ไฟกำหันทันปีนิปิดแล้วมันก็เห็่ให้ไฟริตกระแสไฟฟ้าเนาะให้ผู้ชมได้สมใสเนาะคือว่ามันเป็นพลังงานทางเลือกอันนึงที่ว่าบบมีมลภาวะปิดพิษเนะาะฮ้องมาจากอันเคลื่อนไฟฟ้านำตกเนาะท้งมส้ว,ว่าตกก็บป,ป็นพิษเนาะเพียงแต่ว่ามัน พอเวลาเอาเก็บน้ำม,มันก็ขังน้ำก็เหตุไทยเนอกเห็ุไทยเนื้อที่นเนาะเนื้อที่ที่เป็นต้นไม้ต้นตอกถือว่าได้เสียหายเนาะแต่ว่าก็มีการแลกเปลี่ยนกันละเนาะเมื่อต้นไม้ต้นตอกเสียหายไปเนาะมันก็เป็นปึงเป็นทะเลว่าทะเลไปเป็นทะเลมันก็เลีล้ยงภูเลี้ยงป่าได้อุดมสมบูรณ์ด้วย กูด้วยป้าเด้วยทางมูม้บมก็พัดเปลี่ยนกับไปนี่แหละเขาเอินกับเมนวัฒจักรอันหนึ่งของของคุที่ว่าเหตุให้ธรรมศาสตร์รับปรุงเปลี่ยนแปลงธรรมศาตร์ให้มันได้หับใส่ประโยชน์เป็นประโยชน์ให้แกเนาะมวลมนุษย์สาวโลกทั้งหลายเนาะว่าเขาสิยืนยงคงตัวอยู่ได้ก็ต้องมี พลังงานหนอธาบุสมทุกอย่างธาบุนีพลังงาน,นี่ก็สามารถที่จะนนดำเนินกิจกรรมอะไรได้เนะตัวอย่างเนออย่ากปนามน้ําเอาน้าเข้าสู่ไ้สูน้ำมันก็ต้องได้ใส่ไฟฟ้าเนะปมน้ํนาขึ้นใส่คองโวนละกาวท้าธาบุามสมนี่เป็นตัวอย่างอันนึงที่ว่าเอาสิเหตุกิจกรรมหรือว่าการผริตอันใดเนถ้าบุนี้ แหล่งพลังงานไฟฟ้าเขาก็บอกมีความยุ่งยากที่สุดในการนาะเหตุการณ์พลีเหตุได้ก็ได้น้อยเดียวถาว่าเขาบอกมีพลังงานไฟฟ้าเนะได้ก็ได้บบได้ได้น้อยได้จำนวนน้อยมันก็บ่กกุมอยู่กุ้มกีนสมมตินในานาคเถาบวกกุมน้ำขึ้นมาช่วยในไฮในใ,ใ,ใน,นาวอนไรเขาน้ำซ้ำฝา,าเขาก็จะตายเพราะว่า อาศัยแต่ว่าฝุนตกให้นี่บางมือมันฝนบ่ตกหน้ามันก็เหงเข้าอยู่มันเข้านาเฮานี่นะเข้าในน้าของเฮานี่นะเข้าเจ้าของเนี่ยมันต้องการหน้ามันเซ่อยู่ตลอดเนาะเซ่เข้าเียอยู่ตลอดจนกลัวว่าเข้าหันออกอันนั้นอันนัจนกลัวว่าเข้าหันออกอันนึงออกห่วงหนอกห่วงเกเออตอนนั้นนะบบมีน้าม็บกเป็นังับมันเกแล่าน่ะทันมีน้ามะลายกะ เน่าเปื่อยป่านนี้นะอยนะเจ้าจก็ว่านอกประดินไปแล้วนะเนาะเบื้องปลายทางโซมีละ่ะเม่นเส้นทางมิตรภาพทางหลวงแห่งศาสตร์หมายเลขสองของปะเททยเนะบื้องป้ายนะือเาทางเพิ่นนี้เบื้องละสามเลนเนาอยอยู่ทางหกเลนก่อน ว่าปิดทางที่ว่าได้มาตรฐานสมควรทัามาตรฐานมาแต่ดุนนานแล้วน้อคนทางคนเกิดอย่งางที่ว่าแน่นอนอาสวานคนดีดุนนานแล้วน้องกับบางเดืยวมันก็มีกามีคลื่นมียังอยู่เนะเาะกับซับลูทีฟังไปน้อยนึงก็บไปยังไข่เนาะทั้งหน้าเฮาวันแม่นอันนั้นแมนเด้อร์ทั้งหน้าสูงสูงคือกับขวานละแม่น นนะทางด่วนมอเตอร์วยใหมายเลขหกเดือดดับซ่เดือดทางด่วนมอเตอร์ยังไหมายเลขหก 6, นี่เป็นทางด่วนเสียงเงินที่ว่าเริ่มต้นจากครุราชสีมาพุ่งหน้าไปสู่บางปะอินก็คืออยุธยาเนาะแล้วก็เข้าสู่ทางด่วนมอเตอร์วยใหม่เลขเก้าเนาะเนาะหมายเลขเก้กาก, 9, ก็สามารถเข้าสู่ อันนะในเมืองกรุงเทพนาคนได้โดยผ่านอีกทางด่วนหนึ่งเนาะและ้วทางด่วนเลขเก้าดีสามารถอัเอนะ่อแล่นรถไปได้ฮอดอันนะ่ะสมุดเอ่นนะสมุดเอ่นนะสอส่งค้ามสมุดสาคอนไปฮอดเพชรบุรีพุ่นได้สบายสบายเนาะทางด่อนนะฮะนี่ละเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์กอ เรโคกดยทำสมเด็จถแาจว,ว่าอยู่ถิงเฮาเนาะเป็นนั้งด้วนอยู่ลุมยังเป็นแมนทางมิตรภาพเนะาะทังดวงแห่งาศาสตร์หมายเลขสองเนาะี่ว่าคู่กันไปเคียงกันไปทางด้วนเสียงเงินเป็นอยู่ถึงทางบทเสียงเงินเนี่ยเป็นอยู่ลุมบ่านี่อยู่ขัวมือนี่มันอ่างเก็บน้ำาล้ำตะของโดยทำสมเดอ็อ าการกีบน้ำาล้ตะคองปีนี่ก็ถือว่ากักก็บน้ำได้หลายสมควรเนาะเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าฝนนั้นได้ตกหลายหลวงหลายเนาะจนฮ็ดไท้อันนั้นน้ำท่วมพแนแหละเนาะน้ำท่วมบางเดือนปีกายนี้เดือนเดือนแปดเดือน, 9, น,น,น,อนเก้าะแลน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมคอนแกนน้ำท่วมอัน,น,อน,นสารคามน้ำท่วม ไปนะหลายบอลเนาะใส่ยาปอกใส่ยาฟูมเนาะก็ครอบอ่างน้ามันไหลมานจะพุ่นละถึงฟูถึงอันนั้นอันน่ะเพชรบูรณพุ่นละเพชรบูรณก็ะตั้งป้าไหลลากไหลลงมาแลยน้องก็ไหลลงมาอยู่อันนั้นอ่างเก็บน้ำรับตะคองนี้เนาะอ่างเก็บน้ำรับตะคองก็เก็บน้ำอันนั้นอันเรือล้นหลายบ่ไหวก็ได้ป่อยน้ำออกหอวเรียนเขื่อนแต่ ลอยออกไปมันก็ทั่วไปบน,บนนอบนไหนอยู่ลุงเพื่อนเดินบึงไปอันนี้ละทิวทัศสวยสดงดงามของถนนนอทางด่วนมอเตอร์วีใหม่เด็กโขดตัวถังถสูงตัวลี้เยอะไปโอ้ยอันลาดอันลาดตัวถังเรื่องขวามือนี่เด้อเบื่องขวามือเด้อสวยงามสวยงามอันลาดอันลาดงามนอหนออทางเพิ่นก็ถือว่าฮันชิวันเั้น ได้มาตรฐานระดับโลกคุณเดอร์ท่านผู้ชมเดิมเนาะระดับโลกคุณได้มาตรฐาน่แต่ว่าเขาเรื่องความงามความสวยความงามนี่เทียบใส่อาเซียนเขาหน,านีหรือว่าเทียบไส่อาซีเนาะอาเซียนเขานีถือว่าสุดยอดแล้วเนาะอาเซียนสิประเทศนี่เนาะแต่ว่าเทียบไส่อาซีเนาะเทียบใส่เกาหลีใต้เทียบใส่ญี่ปุ่นก็ถือว่าถือว่าเคียงบา่าเคียงไหลไปกับพระเจ้าคุณแลเนาะทางด่วน ถนน,นทางของประเทศไทยเฮาดีนะชัดดีว่าคน,นเห็ดได้ดีเฮาก็ชมเสื้อย่องย่อเพิ่นเนาะคนเห็ดได้ดีเฮาก็อาจจะนํำไปเป็นตัวแบบแบบอย่างสู่ประเทศสอปปลาวเฮานเนาะเฮาที่เฮาเห็ดได้กับโหมายกอสิเอาแบบเพิ่นอ้อยต้อยลวไปเห็ดดอกเนาะเฮาก็เห็ดได้เท่าที่เฮาเห็ดได้โงคนละเมืองเฮา มันกับโบรายมันหน่อยกว่าคนตั้งสิบเท่าเนาะหน่อยครับอันนี้การสัญจรไปมารถรางพนัมันกับ,บมันก็อาจจะหน่อยกว่า่นสิบเท่าคือกันนระนะครับกมีทางด่วนอันอนั้นส่วนหนึ่งก็ดีแล้วเนาะกคือประเทศสอบโวราิ่นกับหลังเหตุทางด่วนเนาะจากนครแล้วจันท์ไปหาวังเวียงสำเร็จแล้วแล้วอันนี้นะเรนได้สะดวกสบายกับเป็นทางด่วน แบบเดียวกันนี่แหละเสียงเงินทันสมฝันกําลังวางแผน,นสิศสร้างทั้งดวนตึมจากบางเวียงไปหลวงพระบางเดิทนทางสมแล้วก็ต่อไปกับเจ้าหลวงบางไปอุดมไสเนาะและเดี๋ยวนี้ฝ่นกัลังสร้างทั้งดวนจากอันอันโบหานโบตินอะไรโบตินหัลละมาเนาะหลวงน้ำทาหัลละมาสูอุดดไงเสิ่นกําล้างวางแผนสร้างดัวนเนาะนะ ขาเจ้าคิดว่าอีกสิบปีนี่ถือว่าทางด่วนนอกจากนครหลวงวิจัน์ไปหา้ายแดนจีนลาวจีนเนาะ,นนะบอ่อเต็มบอ่อหาแน่นเนาะจงได้สำเร็จเนาะได้สามารถเดินทางดโดยรถไปได้จากนครหลวงิจัน์ไปฮอดเนาะบอ่อหานบอ่อเต็ม้ายแดนลาวจีนได้สบายสบายเนาะนอกจากที่ว่าปัจจุบันหั้น ทางรถไฟควงไว้สูงสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ,นนะท่านผู้ชมก็สามารถเดินทางด้วยลังรถไฟของไว้สูงจากนครหลวงจันไปเนาะอาหารบ่หานบ่อเต็น,านสายแดนแลาวจีนนนั่นได้โดยใช้เวลาเพียงสามสัปโมง้อท่านผู้ชมเด้อเพียงแต่สามสัโมง ท่านผู้ชมก็สามารถเดินทางจากนครเดวิงจันไปฮอสทรายแดนแลาวจีนอยู่ภาคเหนือนอบวหาญโบเต็นแฝงหลวงน้ำทานได้ฮอดอย่างสบายสบายมายเขา,าออกมือเส้ามือสวยก็ไปกินข้าวสวยอยู่อันนั้นทรายแดนลาวจีนอนอท่านผู้ชมนอเอาบุกไปบุกไ,ไปท่านผู้ชมนี่แมนเอา,เอาแนลดนด์รถดูก้อง คันทางด่วนเนาะมอเตอร์เวย์เนาะหมายเลขหกเป็นทางด่วนที่ว่า,า,าก็บคทางด่วนนั่นนะคุณก็บอกว่าเสียงเงินนั่นแหละเสียงเงินแต่ว่าสามารถแล่นได้ตามแล่นได้ไวตามตามตามที่เขากำหนดทันแล้วจะก,ก่อนเล่นร้อยสาวคุก็บอกว่าเล่นร้อยสามสิบกับสิบกับสิบกว่าเนาะขอเพียงว่ารถถหายไม่หมดติด แล้วก,ก,ก็บ่มีไฟดอกไฟแดงบมมีอยังแล้วอันนาสามารถแลนจากนครราชสีมาไปอันณาวางปะอินก็คืออยุธยาเนาะฮอดสบายสบาย,สบายใส้เวลาเพียงเนาะสมมโมงเดียวก็ฮอดแล้วประหยัดเวลาไปครึ่งหนึ่งคุ้อ่นน่า,นาทานผู้สมปกติเขาแลนอยู่ทั้งลงุ่นี่เ่ต้องใส้เวลาอยู่สองสมมโมงเนา อันนี้เพิ่นแลนด์อยู่เทิงสามารถใช้เวลาเพียงแต่ส่วโมงเดียวก็ฮหอดแล้วอันจวหอดซ้ำก็เกือบหอดกรุงเทพแล้วเนาะพันหอดบางไปอินแล้วฮนะอนยุธยาก็อีกแป๊บเดียวเพียงแต่ประมาณเนาะสี่ห้าสิบรักหนึ่งก็เข้ากรุงเทพแล้วหะนะขึ้นทั้งด่วนเข้ากรุงเทพก็แป๊บเดียวสิบนาทีหอดแล้วดีเนาะทางโเนนีน้ราจะค่อยว่าเพื่อเป็ียนกัน จำกัดเวลาบ่าให้ฟ่านคุ้ทมงั่นได้เสียวเวลาหลายเพราะว่าเวลานี่เป็นเงินเป็นทองสำหรับท่านนักธุรกิจทำมาค้าขายแล,นล,นล,ลน่นรถแล่นล้าแล่นคุณเฉพาคุณทรงเนาะเวลาสั้นเท่าไหรขใเจ้าแห่งมีเวลาหลายไปคุณทรงสิส่ง่าได้หลายเที่ยวเนาะทางน,นับธุรกิจ ไปใส่มาใส่มันก็ใส้เวลาหน่อยเดียวก็ครใเข้าได้ไปลายเวียบลายงานในมือเดียวเน,นาะท่านผู้ชมยุคนีอว่าเนเวลาสำหรับประเทศที่ว่าอยู่ประเทศใหญ่ๆที่เนี่นะเป็นมีความสำคัญที่สุดจากเนาะที่ว่าคนต้องใช้เวลาหันจำกัดที่สุดเท,ท,ท่าที่จำกัดจำกัดได้มันน้อยบ่ต่างกับประเทศญี่พุ่นประเทศ เกาหลีประเทศจีนน,นะนะคือเราเองยกตัวอย่างเนอะอยู่ประเทศจีนเนอะคนขี่รถไฟก็ไว้สูงนะอันนาะจากอันนาเซียงไฮ้นะไปไปปักกิ่งน,นะนะเสียวเวลาเพียงแต่ครึ่งสมัมวโมงโอดลนนะเนี่นไว้สูงเด้อรถไฟเพิ่นพันแนลนรถธนาสี่สมัมงไปเลยโหที่โบรับสูงบัวว้าขึ้นยนั่นกันพื้นเดียวก็หอ่อแท้ เครื่องสมคือกันขี่รถไฟขบวี้สูงกับเครื่องสูมโมคือการาะว่าขี่รถซียนห์มันยากมันนอยมันขึ้นมันลงหันเสียเวลาตอนตอนที่ขึ้นกับตอนที่ลงหันส่วนรถไฟขบวี้สูงมันขึ้นปั๊บออดปั๊บลงปั๊บไปโลดอ่าอ๋ขพระ,ะเ,เจ้าก็ให้ท่านผู้ชมเบิึงไปยังซิดานอไปซีเบิร์อันแล้วอันทางอันเทือก เพิ่นนั่นะยกระดับสูงเนาะทางัานนะมอเตอร์เวย์ใหม่เรียกโค้งนี่นะต่อไปเพิ่นก็นลงอยู่ขีดินบานนี่เพิ่นลงแลนอยู่ขีดินแล้วต่อไปแลนขีดินละเพิ่นก็ลอดกล้องเขาไปบาานแตลอดกล้องถนนอันนั้นมีสภาพทางหลวงหมายเลขสองไปเพิ่นนาะเพิ่นลอดได้เพิ่นลอดกล้องเข้าหันได้เหตุสะพานยกระดับเนาะขึ้น เขึ้นเพิ่นเพิ่นนั่นลงที่ดินจากนี้ไปจะเปลี่ยนกันด้หลังจากที่เพิ่นนั่นโยกระดับขึ้นแล้วที่เพิ่นเกิดโยกลงแล้วเขาก็ได้โยกระดับทางก็จะดวงมิตรภาพนี่ขึ้นนี่บ่อยทางผมนี่อย่างหนาวนี่เลยบอยโยกระดับขึ้นระดับขึ้นบ่เพื่อบ่ห้มันได้เจอกันบ่ห้มันมีไฟแดงบ่ห้มันมีสีแง่นี่ท่านผูน้ชม นั่นแหละเดินทางอันนี้ยังโบแมนอันนี้เพียงแต่ถึงซีแยกระวังอันนั้นเสร็จทางอันอันนั้นหลวงต่อเสร็จทางหลวงด้วยกันซื้อทางด่วนนั่นหมายเลขโคยังไปเพียงบ่าเพียงไรขนาดไปกับอันนั้นอันถนนนี้ถนนมีสภาพหมายเลขกสองนิยุ่งที่ไปที่ไปจังหน่อยจะเห็นว่าทางอันมอเตอร์เวย์ ด่วนหมายเลขหกนี่จะลอดถนนเขาไปเขานยกระดับขึ้นไปน้อยนึงให้มันวิ่ถนนเพิ่นว่าท่านลงไปเพิ่อนอาจจะลุกลงน้อยนึงอันน้ทุกคนซูเบียงให้กันเพิ่นลุกลงเขาก็เขาก่อันเขาก็กากขา้ามเพิ่นท็เ่เป็นสะพานทีเ่เป็นครัวเพิ่นถนนทางทาง,ทางยกระดับพิ่นเขา,าเนาะทางเทคนิคนนทางยกระดับ ที่ให้ว่าเป็นขัวเป็นสะพานกระบอแม,มนเพราะว่ามันน้อยเดียวขัวสะพานน่ยมันต้องข้ามแม่น้ำจะขึ้นเพาะขัวหรือว่าสะพานพันว่าเป็นเพียงจะยกมันขึ้นข้ามถนนด้วยกันเพราะเรื่นว่าถนนยกระดับเนาะทำสม้มเดือไปดูไปเดือไปยาวไปเด้อทำส้มเดือดยาวเอาฮอตบอลมันสี จวกกันเนาะระวางทางต่วนมอเตอร์เวย์ใหม่เลขหกหากรับทางลูกค้ามีสภาพทางหลวงหมายเลขสองเป็นจวบกันไปฮอดบนจวบกันแล้วขอเจ้าก็จินนอกให้ทา่านผู้ชมได้เพิ่งได้เห็นน้ำกันนี่และแรงรถแรงลักก็สะดวกสบายนอกบอได้มีรถติดรถอย่างไรรถคุณสอคณสคบบดคุณซุงขับจักรกลโบราณขับรถคุณซุงโบราณขัากระคับได้สบายเพราะว่า มันเพิ่นบอกออกมาเน,นี่ยขัวดิโอ้คันมาโหลดขนส่งลายเนี่ยคนถือว่ออกมาขัวอะไรแนะกันคล้อย,อยนำคนมันไปิ่นมาออกมาขัวพี่เต้่นอันที่ยว่าสามเลนเนาะเพิ่นกินไปสองแล้วยังเอามาเลนที่สามอีกแค่ยอันน่ะน,นโหลดน้อยต้องได้ตามคนเพิ่นไปนะซับซ้านนี่กัสุ้คนสุเห็นใจกันอาทิตว่าโอ้ยเจ้ามาเา เพื่อนคุณโมานเนืเบื้องขวัวสุดที่บดถืกต้องตามกฎระเบียบจราจรเ้อมันกับบดแต่ว,ว่าน,นอกตามหลักการมันกับบดถือแต่ว่าบา,บางข้างบางขามมันมีความจำเป็นเพราะว่ารถเทรล, ER, ลเลอร์อรถแก่เครื่องแก่กองมันหลายข้าเจ้านอรถมันโบมีรถแครเครื่องนะมันก็ไปซ่ารถที่ว่าเป่านอรถเทรลเลอร์อยู่แต่ว่ามัาาน เป่าเป้าไปเอาเครื่องเด็กมันก็อยากแสงแสงเดือมันออกมาหอนเลนขวาููดีเนาะเอาก็มีน้ำใจปล่อยมันไปน้ำค้นมันไปพื้นนึงหลังจากมันเข้าคืนแล้วเนาะเอากาปล่อยว่าไปนะซมปล่งไปไปล่ไยเนะยาะยาวเด็กก็อดเอาตอนนี้เวลาอเนาะบ่ายสี่โมงสีหห้าโมงแต่ว่า อากาศก่อขับหน่วยแบบที่ว่าบดบดมาทับทบทบ้งตัวไปแดดอันแดดโบกา้ตาตะวินเนี่ยโบตกดินแต่แมันแดดโบกา้านอกเนื่องจากว่ามันมีเมฆมีหมอกมีขี้เฟื่อหันหลาย,นายเนาะจากไฟเ็รให้อันแสงแดดเนาะตะวินหันขีนน้เฟืออ่องบังตะวินเนาะบังแสงแดดที่ไยเ็รให้อากาศกา่อแบบ โอ้สวยงามแล้วเพราะว่ามันบ้ฮหอดหลายดิมันบบ้ซองสาตาเฮานี่ตอนนี้มันตะเวนกับลังลงมันซองสาตานีดีเอาเดี๋ยวนี้มาฮอนแล้วฮอดทางยกระดับเอ่นี่แหละทางยกระดับข้ามทางด่วนข้างนอกมอเตอร์เ,รรเวย์ใหม่เรียกโคกนี่แหละถูกลมมอเตอร์เวย์เรียกโคกอยู่ข้องเฮานี้อยู่ข้องกันถนนตัวนี้บัวหินหัวขาวเปิดยามวันเปิดไง ใส่ถือเนื่องจากว่ามันบนสสําเร็จสําเร็จทท่อนี้พูนแถวมันนอกแถวสระบุรีอ่านอกเขาใหญ่พุทธมณแลว้วนาะติดทางเพามันได้เจาะเขาเจาะปูเจาะอย่างไรมันก็ที่ใส่มันซักซาในการก่อสร้างเอาอห้อนี้เขาเจ้าก็สิหยุดทีแลว้วนอกปป่อนเนื่องจากว่ามันก็แบบธรรมดาธรรมดาคนทักวซื้อไปแล้วนั้น เอาใช่ฟอนบัดดาห์ฮะจุสุกดีสุขกายสบายจิตทุกทุกคนเด้อสุกดีสุกดีสุกดีฮะลงไปนั่นนึงบนป้ายทั้งหน man, ้าที่เขียวที่เป็นป้ายเนาะแล้วก็อัดลงคลิปเนาะทั้งหน้านี่จ่าแมนตรงไปเนาะจ่าแมนไปเทปเนาะตรงไป ไป้า้เนาะจะไปไป้ายจะไปเนอะอำเภอ,อวังน้ำเขียวเด้อไป้ายอำเภอวังน้ำเขียวไปเขาไ่ไปวังน้ำเขียวเราไปซื้อไปที่มา,าคนเอาสูบดีสูบดีบนทุกคนเด้อ